สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แกรมม่า ห้า ข้อนะคะ แกรมม่า ห้า ข้อก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่คัดสรรหรือว่าเลือกเอาแบบฝึกหัดนะคะ หรือว่าข้อสอบเกี่ยวกับไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ หรือว่า grammar ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะจำนวน ห้า ข้อนะคะ เพื่อที่จะมาให้ทุกคนได้ฝึกกันนะคะ ฝึกดูแล้วก็เลือกคำตอบไปด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะอธิบายว่าข้อไหนถูกต้องนะคะ แล้วก็จะบอกเหตุผลว่าทำไม choice ข้อที่เหลือถึงไม่ถูกอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราก็จะได้มาเรียนรู้ grammar ไปพร้อมๆกันนะคะ โดยเรียนรู้กันครั้งละ ห้า ข้อเท่านั้นเองค่ะ โอเค ทีนี้นะคะทุกคนพร้อมหรือยังเอ่ย อี พี ศูนย์หนึ่ง นะคะ พร้อมแล้วนะคะ ที่จะให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกัน เรามาดูไปด้วยกันเลยค่ะ Grammar ห้า ข้อ อี พี ศูนย์หนึ่ง นะคะ Direction Direction ก็คือโจทย์หรือว่าคำสั่งนั่นเองนะคะ Choose the best answer for a suitable verb tense form นะคะ เขาบอกให้เลือกเอาคำตอบที่ดีที่สุดนะคะ ที่เหมาะสมนะคะ หรือว่า suitable suitable ก็แปลว่าเหมาะสม เหมาะสมกับ verb tense form นะคะ นั่นก็คือรูปแบบของการกริยานะคะ ก็คือรูปแบบของ verb tense ที่ถูกต้องนะคะ แสดงว่าใน grammar ห้า ข้อนี้นะคะ จะมี verb tense อยู่ทั้งหมดกี่แบบไม่รู้นะคะ แต่มีอยู่ ห้า ข้อนี้นะคะ ให้เราเลือกเอาคำตอบที่ถูกที่สุดที่เหมาะกับ verb tense form ที่โจทย์ให้มานะคะ โอเค number one ข้อที่หนึ่งนะคะ เราไปดูกันเลย They blah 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 here for many years blah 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 ชอบชอบใช้ว่า blah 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 นั่นก็หมายถึงเป็น blank นะคะ ก็คือช่องว่างนะคะ They blah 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 here for many years A B B been C has been D have been ตอบข้อไหนดีคะ โอเค ตอบข้อไหนดีอ่า ตอบข้อไหนดีข้อนี้นะคะ ข้อนี้ตอบข้อ ตอบข้อ ตอบข้อ D dog ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ D dog ทำไมถึงตอบข้อ D dog เอ่ย ตอบข้อ D dog เพราะว่าประโยคนี้นะคะจะมีตัวที่น่าสังเกตอยู่ก็คือตัวที่เป็น keywords ของประโยคนะคะ วิธีสังเกต keywords ของประโยคมันคืออะไรนะคะ วิธีสังเกต keywords ของประโยคอย่างเช่นประโยคนี้นะคะ ก็คือคำว่า for many years นั่นเองค่ะ for many years ทำไม for many years ถึงเป็น keyword ของประโยค เพราะว่า For many years นะคะ บอกระยะเวลาค่ะ บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมากี่ปีแล้วเอ่ย Many แปลว่ามากมาย many years years เติม s ก็คือหลายปี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว แสดงว่าพวกเขา they blah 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 here for many years ตรงนี้จะเข้ารูปของ tense ที่มีชื่อว่า present perfect tense นั่นเองค่ะ present perfect tense นะคะ วิธีการสังเกตก็คือมักจะใช้คู่กับ for นั่นเอง เพื่อบอกระยะเวลา เพราะว่า present perfect tense นะคะ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ยังคงเกิดผลกระทบอยู่จนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือพวกเขาอยู่อาศัย have been นะคะ They have been here for many years. พวกเขาอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว พวกเขาอาจจะย้ายมาเมื่อหลายปีก่อน แต่พอย้ายมาเสร็จก็อยู่ที่นี่ จนตอนนี้ก็ยังยังไงคะ ก็ยังอยู่ที่นี่อยู่อย่างเงี้ยนี่เองนะคะ มันจึงเป็น present perfect tense ถามว่า present perfect tense มีรูปแบบของประโยค รูปแบบโครงสร้างของประโยคที่ควรจำคือ has have บวก verb ช่องที่เท่าไหร่คะ ช่องที่ สาม นั่นเองค่ะ ช่องที่ สาม นั่นเอง จะเป็น has หรือจะเป็น have ให้ดูที่อะไรคะ ให้ดูที่ประธานเป็นหลักค่ะ ประธานในประโยคนี้คือ they they เป็นประธานพหูพจน์ เพราะว่า they หมายถึงพวกเขา มีมากกว่า หนึ่ง คนแน่นอน สอง สาม สี่ ห้า คน ครอบครัวนี้มีหลายคน เพราะฉะนั้นครอบครัวนี้มีหลายคนจึงเป็นนามพหูพจน์ใช่ไหมคะ เป็นพหูพจน์จึงต้องใช้ have นั่นเอง have นั่นเอง have been นะคะ be ก็หมายถึงเป็นอยู่คือนั่นแหละ ก็คือพวกเขาอยู่ที่นี่นะคะ แต่ข้อนี้ก็จะต้องผัน be เป็นอะไรคะ เป็น been นั่นเอง เพราะว่าจะต้องเป็น verb ช่องที่ สาม เราจึงตอบ they have been here for many years นั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่ สอง ข้อที่ สอง คืออะไร ข้อที่ สอง นะคะ Anna blah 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 her cousin in Phuket last week. Anna blah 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 Anna blah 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 Anna ทำอะไรหนอ Anna her cousin นะคะ cousin แปลว่าอะไรคะ แปลว่าญาตินั่นเองนะคะ Anna จุดจุดจุดญาติที่ภูเก็ตนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยภาษาอังกฤษเราก็จะไม่ใช้ at เนาะ ในเมืองภูเก็ต ในจังหวัดภูเก็ตก็จะเป็น in นะคะ เป็น in เพราะว่าเป็นเมืองใหญ่ใช่ไหมคะ in Phuket last week ข้อนี้วิธีการสังเกตก็ให้สังเกตที่อะไรเอ่ย ที่ keyword นั่นเองนะคะ keyword ของประโยคนี้ก็คือ คำว่า last week นั่นเองค่ะทุกคน last week last week แปลว่าอะไร last week แปลว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแอนนาจุดจุดจุด her cousin แอนนาต้องไปทำอะไรสักอย่างกับ cousin ที่ภูเก็ต last week ที่ภูเก็ตอาทิตย์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราจำได้นะคะ เราก็จะรู้เลยค่ะ last week ก็คือ keyword ของ past simple tense นั่นเอง past simple tense คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจบลงแล้วในอดีต นั่นคือเราพูดขึ้นมาเฉยๆว่าแต่ก่อนน่ะแอนนาจุดๆๆญาติที่ภูเก็ตเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจบแล้ว ตอนนี้แอนนากลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น choice ที่ถูกต้องคือข้อไหนเอ่ย เรามาดู choice กันดีกว่า A visit B visits C has visited D visited นะคะ ข้อนี้ตอบข้อไหนดีคะ ข้อนี้ตอบข้อไหนดี past simple tense ก็คงจะต้องเป็นข้อ อ่า ข้อ D dog อีกแล้ว very good ถูกต้องนะคะ ข้อ D dog อีกแล้ว เพราะว่า visited เติม ed ค่ะ visit ธรรมดา verb ช่องที่หนึ่ง visit เป็น verb ช่องที่หนึ่ง ใช้กับ present simple นะคะ หรือ visits เติม s ก็ใช้กับ present simple แต่ว่าใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ he she it หรือนามเอกพจน์นะคะ ส่วน visit ก็ใช้กับ I หรือว่านามที่เป็นพหูพจน์หรือว่า you ด้วยก็ใช้ visit ธรรมดานะคะ แต่ถ้า has visit ตรงนี้นะคะ has visited has visited นี่ก็จะไปเข้า gap ข้อเมื่อกี้ก็คือ present เอ่อ present perfect tense นะคะ ซึ่งในข้อนี้ไม่มีอะไรระบุว่าเป็น present perfect เพราะว่าการไปเยี่ยมเยียนเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เป็นการที่เราทำและจบลงเรียบร้อย ไปเยี่ยมเสร็จกลับอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ไม่ได้คงอยู่อะไรนานมากมาย เป็นกริยาที่ทำแล้วจบสิ้นได้ เพราะฉะนั้น last week ก็เป็นตัวกำหนดว่าเป็น past simple tense ข้อนี้จึงเลือกตอบข้อ D dog นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สาม Bruno blah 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 in Thailand for over five years Bruno จุดจุดจุด in Thailand for over five years อีกแล้ว ข้อนี้คล้ายๆกับข้อไหนเลย ข้อนี้คล้ายๆกับข้อหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าคำว่า for over five years เหมือนกัน ข้อนี้ก็เป็น for ข้อนี้ก็เป็น for เหมือนกัน อ้าว ถ้าเป็นเหมือนกันตอบข้อไหนคะ พอจะดูออกหรือยัง ใช่ ถ้าเป็น ถ้าเป็น for เหมือนกัน อนุมานได้เลยว่าจะต้องเป็น present perfect tense นะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่บรูโน่จะต้องทำอะไรสักอย่างและยังคงอยู่ในปัจจุบัน ยังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง แต่ข้อนี้จะแตกต่างจากข้อหนึ่งนิดนึง เพราะว่าบรูโน่เป็นประธานเอกพจน์ บรูโน่หนึ่งคน เราหมายถึงบรูโน่คนเดียว เพราะฉะนั้นบรูโน่คนเดียวก็ควรจะเป็นคำตอบข้อ B boy นะคะ B boy has lived has lived นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้ประโยคที่ว่า Bruno has lived in Thailand for over five years นะคะ นั่นก็คือ Bruno ได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลามากกว่า ห้า ปีแล้ว Bruno อาจจะย้ายมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ถามว่าย้ายมาตอนนี้ยังอยู่เมืองไทยอยู่ไหม อยู่ นั่นเอง นี่คือ present perfect tense นะคะ ต่อไปข้อ สี่ ค่ะ ข้อ สี่ นะคะ She blah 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 me five minutes ago. She blah blah me five minutes ago. เธอทำอะไรกับฉันเมื่อ ห้า นาทีที่แล้ว ข้อนี้วิธีสังเกต verb tense นะคะ ก็เหมือนกัน ก็จะต้องสังเกต keyword ที่น่าสนใจในประโยค ตรงนี้เราจะดูช่วงของเวลาเป็นหลัก คือ verb tense form เนี่ย tense เนี่ยมันหมายถึงกาล เพราะฉะนั้นมันจะเน้นไปที่เวลา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบเกี่ยวกับ verb tense เราก็จะต้องสังเกตที่อะไรเป็นหลัก ช่วงเวลาเป็นหลักนั่นเอง ช่วงเวลาไหนเป็นหลัก เราก็จะได้ได้ได้ form tense ที่ถูกต้อง นี่เขาบอก five minutes ago อย่างที่เราเคยเรียนกันนะคะ past simple tense นะ ago แปลว่าผ่านไปแล้ว จบไปแล้ว ago แปลว่าที่ผ่านมา ที่ผ่านมา ตรงนี้นะคะ เขาบอก five five minutes ago ก็คือเมื่อ ห้า นาทีที่ผ่านมา หรือแปลเป็นไทยอีกก็คือ ห้า นาทีที่แล้ว เธอจุดๆๆฉัน ห้า นาทีที่แล้ว ข้อนี้ตอบอะไรดี ห้า นาทีที่แล้วหรือ ago ให้จำไว้เลยว่าเป็น past simple tense เท่านั้น จะอยู่ใน past simple tense นะคะ เพราะฉะนั้น ห้า นาทีที่แล้วเกิดขึ้นแล้วจบลงไปแล้ว เหตุการณ์นี้อยู่ในรูปแบบของ past simple tense past simple tense ก็ง่ายๆเลย นั่นคือ verb ช่องที่ สอง นั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ A and นะคะ ก็คือ called เติม ed นั่นเอง ที่เหลือไม่ใช่นะคะ ที่เหลือ has called ก็เป็น perfect tense present perfect นะคะ have called ก็เป็น uh, present perfect เหมือนกัน เพราะว่า call เนี่ยมันเติม ed มันเป็นได้ verb สอง มันก็เติม ed เป็น verb สาม มันก็เติม ed เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ใช่ ส่วน is calling is calling เติม ing นี่คือ present perfect tense เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ ขออภัย อันนี้พูดผิด present continuous tense นะคะ is calling นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเป็น she called me five minutes ago เธอหล่อนโทรมาหาฉันเมื่อ ห้า นาทีที่แล้ว โทรแล้วจบแล้ววางสายหรือยังคะ วางสายเรียบร้อยแล้ว แต่เราไปเล่าให้คนอื่นฟังต่อว่า เฮ้ย เมื่อกี้เขาโทรมา เธอโทรมาด้วยแหละ หล่อนโทรมาหาฉัน ห้า นาทีที่แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือประโยค ประโยคตรงนี้นั่นเอง ต่อไปข้อที่ ห้า นะคะ ข้อที่ ห้า no one blah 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 to be lonely no one blah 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 to be lonely แปลว่าอะไรหนอ to be lonely แปลว่าอยู่คนเดียว เหงาหงอย ประโยคนี้ไม่มีไม่มีไม่มีเวลาให้สังเกต ไม่มีการอะไรที่ชัดเจน ถ้าไม่มีการอะไรที่ชัดเจนนะ อนุมานได้เลยว่ามันจะเป็นประโยคที่พูดขึ้นลอยๆ หรือเป็นประโยคที่พูดถึงเรื่องทั่วๆไป เรื่องทั่วๆไปเกิดขึ้นบ่อยๆ เกิดขึ้นประจำ เกิดขึ้นจนเป็นความจริงของชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะต้องเป็นอะไรคะ present simple tense นั่นเองเหมาะที่สุด ข้อไหนคะจะเป็น present simple tense จะเป็น present simple tense ได้จะมี สอง ข้อคือข้อ A กับข้อ B ข้อ A คือ want ข้อ B คือ wants เติม s ส่วนข้อ C wanted wanted เติม ed เป็น past นะคะ เป็นรูปแบบของ past form เพราะฉะนั้นถ้าใส่ไปเดี๋ยวจะกลายเป็น past simple นะคะ ส่วน D dog will want will want เป็น future simple tense นะคะ นั่นก็คือ will บวก verb หนึ่ง ก็คือประโยคในอนาคต เพราะฉะนั้นข้อนี้อาจจะใช่ แต่บังเอิญว่าถ้ามีประโยคพูดลอยๆ แบบนี้นะคะ หมายถึงความจริงของชีวิตค่ะว่าไม่มีใครหรอกในโลกนี้ที่อยากจะอยู่คนเดียว ไม่มีใครอยากจะอยู่คนเดียว หรืออยู่อย่างโดดเดี่ยวเสมอไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยเข้าแกปของ present simple tense บังเอิญบังเอิญว่า no one no one เปรียบเทียบได้เสมือนกับนามเอกพจน์นะคะ ถึงแม้ว่าจะพูดถึงคนทุกคนบนโลกหรือว่าใครๆก็ตามบนโลก แต่บังเอิญว่าเขาบอกว่างั้นรวมเป็นหนึ่งเดียวเถอะ รวมเป็นหนึ่งเดียวก็พอนะคะว่าไม่มีใครต้องการอยู่อย่างโดดเดี่ยว เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องถ้าประธานเป็นเอกพจน์ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ B boy B boy เติม s นะคะ No one wants to be lonely ไม่มีใครอยากอยู่อย่างโดดเดี่ยวเหงาหงอยเศร้าสร้อยหรอก เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ B boy นั่นเองค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ grammar ห้า ข้อ เห็นไหมคะทำ grammar แป๊บเดียวเองนะคะ ก็เสร็จแล้ว วิธีการดู tense ก็อย่าลืมนะคะ ดูที่ keyword เป็นหลักนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ายังสับสนยังสงสัยอยู่เดี๋ยวเรามาเรียนกันในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับ grammar ห้า ข้อ อี พี ที่ สอง นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ หรือว่าใส่คำถาม ใส่คอมเมนต์ leave comment ไว้ได้นะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ จะได้ไปปรับปรุงต่อไป ขอบคุณที่แวะมาชมค่ะ สวัสดีค่ะ